คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับสำหรับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่ 9 เจาะเข้า 95 นะครับในห้องของแอดนะครับเก็บแตก 3 ตัวแอดให้ 195 นะครับแนวทางมา 459 นะครับก็เม็ดเดียว 9 นะครับเจาะ 95 ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็มาชมเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงพร้อมกันเลยนะครับผมรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสัง มหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน พศ 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไป เผื่อเพื่อนๆนะครับมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ